สวัสดีครับผมเกษตรกรดี้ครับซึ่งวันนี้ครับฟาร์มเพียงพอครับได้ต้อนรับน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งข้างหลังครับทุ่งนาน้ำท่วมเรียบร้อยครับรวมถึงในส่วนของบ่อปลาครับสองบ่อครับก็เกิดน้ำท่วมนะครับซึ่งวันนี้ไหนๆมันก็เป็นวิกฤตครับเราก็มาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับอย่าไปซีเรียสกับมันครับเดี๋ยววันนี้ครับผมก็จะทำการจับปลาครับโดยจะอ่าเขาเรียกว่าดักไข่บริเวณในส่วนของนาผมนะครับบริเวณนู้นครับ เดี๋ยวกำลังจะมองอยู่ว่า จะลงบริเวณในส่วนของแปลงในซึ่งอยู่กับติดบ่อหรือว่าจะไปลงในส่วนของแปลงด้านหน้าครับ ซึ่งตอนนี้เท่าที่ดูนะครับแปลงในอ่ามันก็จะมีปลาเฉพาะที่อยู่ในบ่อซึ่งก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมจะไปอ่าในส่วนของแปลงนานู้นครับซึ่งนานู้นครับปลามันจะอยู่ค่อนข้างเยอะกว่าเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นทุ่งกว้างครับเดี๋ยวยังไงเราไปดักปลาในช่วงวิกฤตกันดีกว่าครับไปครับ ก็มีข่ายครับ ที่เพิ่งไปซื้อมาใหม่ๆครับเป็นข่ายห้าเซนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ครับที่สำคัญอีกอย่างครับเนี่ยครับ ขวดน้ำครับ เดี๋ยวไปดูสิครับว่าผมใช้ขวดน้ำทำอะไรครับ นี่ฮะตอนนี้ก็มีเรือต้อนรับอยู่บริเวณใต้กังหันนะครับ ไปครับ ซึ่ง มันเป็นวิกฤตนะครับซึ่งใครก็ไม่อยากให้มันเกิดครับแต่เมื่อมันเกิดแล้วเราก็ซีเรียสไปก็แค่นั้นครับเดี๋ยวยังไงเราไปลงข่ายดีกว่าครับ ก็ค่อนข้างยากครับ น้ำก็ตอนนี้อยู่บริเวณอ่าเอวแล้วนะครับ ต้องขยับตัวครับเพราะเนื่องจากว่ามันพายยากครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลงในส่วนของแปลงที่อยู่บริเวณนอกเลยดีกว่าครับเพราะเนื่องจากว่าโซนนู้นน่าจะมีปลาเยอะกว่าครับ นี่นะครับ ก็ถึงบริเวณของคันแล้วครับตอนนี้น้ำก็ท่วมครับรวมถึงฝรั่งนะครับที่เพิ่งปลูกล่าสุดครับก็คือต้นนี้ครับ เพิ่งปลูกนะครับกำลังออกลูกครับน้ำท่วมครับ ก็คงไม่รอดครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณคันอ่ารอบ อ่านานะครับเห็นไหมครับ ซึ่งดูแล้วก็ไม่น่าจะรอดแล้วครับ นี่ฮะ บริเวณถนนนะฮะที่เป็นคันดินรอบนาผมครับตอนนี้ก็ท่วมเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ตอนนี้มันก็มีแต่ความเสียหายครับที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ทำยังไงได้ครับ เรา อ่าหนีมันไม่ได้ครับ ก็หวังว่าปีนี้มันจะไม่ท่วมมากนะครับนี่ฮะบริเวณในส่วนของทางข้ามระหว่างบ่อเชื่อมบ่อนะครับก็ ท่วมไปเรียบร้อยครับ นี่นะครับก็เป็นบริเวณของฟาร์มเพียงพอครับ ที่ตอนนี้น้ำท่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็คงจะดักข่ายบริเวณตรงนี้ครับ นี่ฮะตอนนี้ผมยืนอยู่นะฮะเห็นไหมครับ อยู่ขนาดเอวแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะลงข่ายครับ ก็ตอนนี้ครับ ว่างเลยครับเนี่ยเวิ้งน้ำกว้างหมดเลยครับทั้งสองฝั่งเลยครับ ซึ่งนาข้างๆผมนะครับเขาเพิ่งทำการหว่านข้าวครับแล้วใส่ปุ๋ยในส่วนของรอบแรกเดือนแรกไปแล้วครับ แต่สุดท้ายครับยื้อน้ำไม่ได้ครับก็ท่วมไปครับเดี๋ยวยังไงผมจะเริ่มลงข่ายดีกว่าครับ เนี่ยครับก็เป็นหลักปักข่ายนะครับซึ่งก็เป็นกระไผ่ที่ได้ปลูกไว้ครับเป็นไม้ลวกครับ ซึ่ง ยังพอเดินได้ครับโซนนี้ครับ ลงตรงนี้ดีกว่าครับ ก็เป็นบริเวณคันนาผมกับนาข้างๆครับนั่นคือยอดข้าวครับเห็นไหมครับที่กำลังโผล่มาอยู่หน่อยนึงครับ เป็นเป็นยอดข้าวครับ ซึ่ง เราจะลงเฉพาะบริเวณนาเราดีกว่าครับ ปักหลักครับ จากนั้นครับก็เอาขวดออกมาครับเพื่อจะกรอกน้ำให้เต็มครับ ซึ่งขวดนะครับผมจะใช้ในการถ่วงในส่วนของข่ายครับให้มันจมลงไปในน้ำครับเพราะเนื่องจากว่าข่ายที่ผมซื้อมาเนี่ยฮะมันไม่มีตีนครับไม่มีตะกั่วครับมันก็เลยจะลอยครับเวลาเราอ่าลงนะครับเลยจะต้องใช้ขวดครับในการถ่วงให้มันจมนะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงก็ต้องกรอกน้ำให้เต็มครับ ครับกรอกให้เต็มครับ ซึ่งบางทีคนอาจจะมองดูว่าผมไม่เครียดนะครับซึ่งเครียดครับแต่ทำไงได้ครับ น้ำมันท่วมเสียหายไปแล้วครับ ซึ่งก็หวังว่าบริเวณคันที่ผมทำรอบในส่วนของสวนนะครับมันจะท่วมไม่ถึงนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่บ้านก็กำลังกั้นอยู่ครับ มันก็มีน้ำที่ซึมเข้ามาครับจากทุ่งนะครับตอนนี้ฝนไม่ตกครับแต่เผอิญว่าน้ำมาดันขึ้นมาครับเดี๋ยววันที่สิบนะครับมันจะมีน้ำทะเลหนุนมาซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับ นี่ฮะกรอกให้เต็มครับ จากนั้นครับ ก็เอาข่ายครับลงครับ นะครับ นะครับเสร็จแล้วครับ ก็พร้อมลงครับ เนี่ยครับสุดแล้วครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ข่ายมาเหลืออยู่หน่อยนึงครับเดี๋ยวจะต้องเอาไปดักที่อื่นอีกครับเดี๋ยวจะต้องตัดไปนะครับ ตอนนี้ปักหลักสุดท้ายครับ ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับก็คือการถ่วง ในส่วนของ ตีนข่ายนะครับด้วยขวดครับ เรามัดตรงปลายครับ เดี๋ยวเราจะเอาขวดถ่วงไว้ทั้งหมดหกจุดนะครับ นี่ฮะก็จะเป็นจุดที่อ่านี่ครับ เดี๋ยวก่อนนะครับไม่ทันไรครับนะครับ ติดแล้วครับปลา นี่ครับ เห็นไหมครับ ครับ นี่ครับได้แล้วครับทั้งลงยังไม่เสร็จเลยนะครับ ถ่วงครับ ก็เหลือจุดสุดท้ายครับ เนี่ยครับก็เสร็จแล้วครับกับกิจกรรมใหม่ของผมเกษตรกรดีครับกับการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้น้ำท่วมนาครับทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากทำใจครับซึ่งตอนนี้ความเสียหายก็มีค่อนข้างเยอะครับแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เราก็เอาวิกฤตครับให้เป็นเป็นโอกาสโดยการที่วันนี้ได้ลงข่ายในพื้นที่นาของตัวเองครับเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ผมจะอัพคลิปให้ดูว่าพรุ่งนี้ผมได้ปลาเยอะขนาดไหนครับ นี่นะครับ ปลาติดข่ายแล้วครับ จากนั้นครับผมก็ทำการผูกเรือนะครับกับในส่วนของหูเกงครับเพื่อเวลาผมแกะปลามือผมจะได้ไม่ต้องดึงเรือตามนะครับนะฮะมันก็จะลากไปได้ครับนี่ครับ ปลาที่ได้ฮะก็เป็นเนี่ยฮะ เขาเรียกปลากระแหทองหรือปลาตะเพียนครับ นี่ครับก็เป็นปลาตะเพียนทองครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นปลาตะเพียนทองครับไซส์ขนาดนี้ครับ นี่ครับเป็นปลากระดีนางครับตัวใหญ่ๆครับ ตัวครับก็เป็นปลาหมอนะครับ ซึ่งตอนนี้ไอ้ตัวนี้ครับคือตัวปัญหาแกะยากมากเพราะเนื่องจากว่ามันจะพันกันยุ่งแล้วความคันว่ามันมีเงี้ยอ่าค่อนข้างแหลมนะครับ แต่สำหรับรสชาติปลาหมอสุดยอดอยู่แล้วครับ เรื่องแกะก็สุดยอดครับแกะยากครับ เนี่ยครับแกะยากครับ นี่ครับพอแกะปลามันออกเสร็จครับมันก็จะเจอปัญหากับปลาหมอครับก็คือมันทำข่ายพันนะฮะเห็นไหมฮะ ต้องมานั่งแกะข่ายครับ นี่ครับปูนี่ก็อีกหนึ่งวิธีครับในการที่จะเอาปูออกจากข่ายครับ ซึ่งมันจะอยู่ตรงขวดพอดีครับ ผมก็ ใส่ให้ละเอียดครับ ครับจากนั้นครับก็เขย่าเขย่าเดี๋ยวก็หลุดครับ เนี่ยก็เป็นวิธี ในการจัดการปูนะครับ ซึ่ง บางคนอาจจะดูว่าโหดร้ายนะครับนี่คือชีวิตจริงครับก็คือเราต้องดิ้นรนครับ ถ้าเกิดเราปล่อยให้ปูมาติดตรงนี้มันก็จะเน่าตายแล้วความคันว่าไข่แล้วก็จะพันมากกว่าเก่าครับความเสียหายก็จะมีเยอะครับ ซึ่งบางคนอาจจะดราม่านะครับคือถ้าเกิดดราม่าก็อยากกินปูอยากกินปลาครับ ก็กินเฉพาะผัก กินเฉพาะในส่วนของผลไม้แค่นั้นเองพอครับ สำหรับผมต้องดิ้นรนครับก็คืออย่างน้อยครับชีวิตคนเราต่อให้เกิดวิกฤตเกิดปัญหาขนาดไหนก็ตามครับเราก็ต้องดิ้นรนครับไม่ใช่ว่าจะรอให้คนอื่นมาช่วยนะครับ วันนี้เอาจริงน้ำท่วมบ้านผมท่วมสวนผมความเสียหายค่อนข้างเยอะแต่ผมก็ยังอยู่ได้โดยการที่ไม่ต้องซื้ออาหารครับก็คือก็เหมือนอย่างตอนที่ผมทำการเกษตรอยู่ทุกคลิปก็เห็นนะครับผมก็จะเอาของทุกอย่างก็คือที่บ้านผมไปลงครัวนะครับ ก็คือทำบ้านให้เป็นโรงครัวแล้ววันนี้น้ำท่วมมันก็กลายเป็นโอกาสอีกทีครับซึ่งเราสามารถหาอาหารทานเองได้ครับ ไม่ต้องไปซื้อใครนะครับอันนี้เราหาได้ง่ายในพื้นที่เราครับ นะฮะเสร็จแล้วครับ นี่นะครับ นอกเหนือจากปลา แล้วก็ปูครับก็ยังมีนะครับ เต่าครับ เต่าน้อยครับ หลุดไปแล้ว นี่ครับเต่าน้อยครับ ก็เดี๋ยวต้องเอาไว้ไกลๆครับเดี๋ยวจะมาติดไข่ครับ นี่นะครับก็พอได้ปลาไปทำเป็นกับข้าวนะครับอันนี้ยังสดครับก็สามารถไปต้มได้ครับ รวมถึง บางตัวครับที่ตายแล้วอาจจะต้องไปทำปลาเค็มครับ ซึ่งสามารถเก็บในตู้เย็นได้นะครับ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมใหม่ครับที่ผมจำใจต้องทำครับเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้ครับพื้นที่ของบ้านผมน้ำท่วมนะครับ ซึ่งตอนนี้ในบ้านน้ำก็เริ่มจ่อครับ แต่ผมได้เอากระสอบทรายกั้นบริเวณบ้านครับแล้วก็สำคัญว่าผมทำคันดินไว้ตั้งแต่เริ่มทำในส่วนของสวนครับ แต่ก็ไม่รู้จะรอดปะครับ ถ้าเกิดมวลน้ำมันเพิ่มมามากกว่านี้ ก็คงไม่น่ารอดครับ รอดูพายุแล้วก็รอดูในส่วนของมวลน้ำครับ ก็คือ สองสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ยุ่งอยู่กับการเก็บของทั้งบ้านครับ ก็คือของมันค่อนข้างเยอะครับ รวมถึงของในสวนครับ ซึ่งอันไหนที่พอยกขึ้นไปไว้ที่สูงได้ก็พยายามยกครับ ซึ่งณตอนนี้ต้นไม้ไม่ว่ากล้วยหอมเตี้ยหรืออะไรก็ตามครับ ผมได้ขุดไปไว้บนเนินที่สูงแล้วครับ คือถ้าเกิดมันรอด ก็ดีไปครับ แต่ถ้าเกิดน้ำมันมามากกว่านี้ มันจมก็ต้องยอมรับมันครับ ก็นี่นะครับก็เป็นสิ่งที่ผมนะครับ บางครั้งอาจจะเกิดการสูญเสียนะครับ แต่เราก็อย่าท้อครับก็คือถือว่ามันเป็นภัยธรรมชาติครับ เราไม่สามารถที่จะเอาชนะธรรมชาติได้ครับ วันนี้เราเพียงแค่ทำใจยอมรับมันครับ ใครที่ดูคลิปนี้ครับแล้วยังไม่ได้กดติดตามกับทางเกษตรกรดีครับยังไงฝากเข้าไปกดติดตามที่ช่องสตูดิโอพอเพียงครับ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นมาเป็นรูปกระดิ่งอยู่นี้ฮะให้เพื่อนๆเข้าไปกดที่รูปกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนครับ รวมถึงเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วอยากเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ เพียงเข้าไปกดไลค์นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะอัปเดตคลิปให้ดูเรื่อยๆครับว่าณตอนนี้สถานการณ์น้ำบ้านผมเป็นไงคอยติดตามได้ที่ช่องสตูดิโอเพียงครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ